Krukook Artman เสนอการประชุมเพลิงปลากัดจีนโรงเกลือ ก่อนที่เราจะเวียนรอบเมรุสามรอบเราจะมาดูสิ่งที่ต้องใช้ในการประชุมเพลิงนะครับ ก็จะมีนี่คือรถนะเข็นศพนะครับ เราก็นำหีบศพของปลากัดวางไว้ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นดาวเรืองที่เรานำมาประดับ ด้านล่างก็จะเป็นรถนะครับ ซึ่งออกแบบโดย Krukook Artman นะครับ ครับบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นธูปเทียนนะครับธูปหนึ่งดอกเทียนสองเล่ม จุดเคารพศพนะครับ โดยประธานในพิธีจะจุดก่อนเริ่มพิธีการทอดผ้าบังสุกุลนะครับ บริเวณถัดมานะครับ ก็จะเป็นพวงหรีดนะครับ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ด้านหลังก็จะเป็นนะครับแท่นไม้สำหรับตั้งหีบศพนะครับ แล้วมีดอกไม้ตกแต่งโลงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นคุณเจ้านะครับ เตรียมพิจารณาผ้านะครับ มีพานวางผ้าไตร นี่ก็เป็นผ้าไตรสามชุดนะครับ ที่เราจะทอดกับนะศพของปลากัดจีนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวงหรีดฟื้นไม่มีและหนีไม่พ้น จะมีพวงหรีดไว้อาลัยสำหรับ Krukook Artman นะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีพวงหรีดไว้อาลัยแด่สัตว์โลกสองด้านนะครับ จะมีสิงห์สองตัว บันไดพญานาค มีรั้วนะตกแต่งด้านหลัง แล้วก็จะเป็นเมรุจำลองนะครับที่ใช้ในการประชุมเพลิงสัตว์ต่างๆนะครับไปในทุกคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดนะครับ ดูบริเวณด้านใน แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีเชื้อชู่อยู่ด้านล่าง ก็มีฟืนนะครับสำหรับเป็นเชื้อเพลิงในการเผาศพนะครับ บริเวณด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเป็นรั้วนะครับ มีลายไทยนะครับ ตกแต่งอยู่ด้านหน้ารั้วปูนนะครับ และด้านหลังเป็นลายไทย ลายประจำยามก้ามปูนะครับ ทางซ้าย และก็มีทางด้านขวานะครับ ก็เป็นรั้ว แล้วก็ด้านหลังลายประจำยามก้ามปูนะครับ ในส่วนของพระคุณเจ้าวันนี้ ผมได้เปลี่ยนตาลปัตรนะครับ แบบใหม่ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีและหนีไม่พ้นนะครับ ก็เป็นตาลปัตร ชุดใหม่นะครับ มีอาสนะและ มีผ้าคลุม สำหรับในการ สวดส่งวิญญาณนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเวียนรอบเมรุ3รอบนะครับ ไปชมการเวียนรอบเมรุ3รอบครับ ตอนนี้ก็มาถึง การเวียนรอบเมรุ3รอบนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเวียนรอบเมรุ สำหรับ การ จัดการประชุมเพลิง ปลากัดจีน ของน้องซิมลูกศิษย์ Krukook นะครับ นี่ก็ไปรอบที่1ในการเวียนรอบเมรุนะครับ ในคลิปของ Krukook ก็จะเป็นการใช้ รถ นะครับที่ดัดแปลงจากรถเด็กเล่น นำมาตกแต่งเป็น รถสำหรับเข็นศพ ซึ่งงานศพของคนจริงๆก็จะมีการ ขึ้นรถพญานาคแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านรอบที่2ไปแล้วนะครับ เหลืออีก1รอบ ในการเวียนรอบเมรุ เราก็จะต้องเวียน ทั้งหมด3รอบ เพื่อเป็นการ นึกถึง อนิจจังทุกขังอนัตตา ความตายเป็นสิ่ง ต้องพบเจอทุกคน ตอนนี้รถของเราก็จะมาจอด ที่บริเวณหน้าเมรุจำลอง ในการประชุมเพลิง ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอบต่อไป เราก็จะไปชมการทอดผ้าบังสุกุลกันต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญประธานในพิธีนะครับ จุด เทียนธูปเคารพศพนะครับ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เราก็จะจุดเทียนก่อนนะครับ 2ด้าน แล้วก็จะจุดธูป1ดอก เพื่อเป็นการ เคารพศพ โดยท่านประธานพิธี ในวันนี้นะครับ คือ Krukook Artman ครับ ลำดับต่อไป เราก็จะ ทำพิธี ทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมด3ชุดนะครับ เราไปชมการทอดผ้าบังสุกุลกันต่อเลยนะครับ ชุดที่1นะครับ ขอเชิญ น้องซิมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของปลากัดจีน ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่1ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโม
ชุดที่2นะครับ ขอเชิญ น้องธนานะครับ ผู้ที่นะครับ สังหารปลากัด เป็นลูกศิษย์นะครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่2ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโม
ชุดที่3นะครับ ขอเชิญ Krukook Artman นะครับ เจ้าของช่องชาปนสถานสัตว์ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่3ครับ นิมนต์พระคุณเจ้า หนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการทอดผ้าบังสุกุลทั้ง5ชุดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะประกอบพิธีการ ล้างน้ำมะพร้าวนะครับ เพื่อเตรียมการ ประชุมเพลิงในลำดับต่อไปนะครับ เราไปชมการล้างน้ำมะพร้าวกันต่อเลยนะครับ ชุดที่1นะครับ ขอเชิญ น้องซิมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของปลากัดจีน ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่1ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุล นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ ชุดที่สองนะครับขอเชิญ น้องธนานะครับ ผู้ที่นะครับ สังหารประกัด เป็นลูกศิษย์นะครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ ชุดที่สามนะครับ ขอเชิญ Krukook Artman นะครับเจ้าของช่องฌาปนสถานสัตว์ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ นิมนต์พระคุณเจ้า หนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการทอดผ้าบังสุกุลทั้ง5ชุดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะประกอบพิธีการ ล้างน้ำมะพร้าวนะครับเพื่อเตรียมการ ประชุมเพลิงในลำดับต่อไปนะครับเราไปชมการล้างน้ำมะพร้าวกันต่อเลยนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ หีบศพนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เปิดฝาโลง นะครับเพื่อจะทำการ ล้างน้ำมะพร้าวนะครับอันนี้ก็คือศพของปลากัดจีนนะครับ เดี๋ยวเราก็นำน้ำมะพร้าว มาล้างหน้าศพก่อนที่เราจะนำเข้า เตาเผาศพนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำน้ำมะพร้าวมาแล้วนะครับ แล้วก็จะล้างน้ำมะพร้าวเลยนะครับ ขอเชิญสัปเหร่อเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ล้างน้ำมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำ ศพ ของปลากัดจีนนะครับเข้าสู่ เตาเผาศพกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ สัปเหร่อก็เปิด นะครับ เมรุจำลอง เราก็จะนำ หีบศพนะครับเข้าสู่ เมรุเลยนะครับ เพื่อทำการประชุมเพลิง เดี๋ยวเราจะนำ ฝาโลงซึ่งเป็นลอตเตอรี่นะครับ เข้าสู่ เมรุจำลองของเรานะครับ เชิญสัปเหร่อเลยครับ จะนำฝาโลง เผาด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะนำหีบศพ เข้าสู่ เตาเผาศพเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำ โลงศพของปลากัดจีน เข้าสู่ เมรุจำลองของเรานะครับลำดับต่อไป เราก็จะ ประกอบพิธีการ ประชุมเพลิง ปลากัดจีนกัน ต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญประธานในพิธี ทำการประชุมเพลิงปลากัดจีนขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ นี้เราก็ได้เริ่มการประชุมเพลิง ปลากัดจีน ของ น้องซิมนะครับเป็นลูกศิษย์ของ Krukook Artman ซึ่งซื้อมา ตัวละ50 บาทแล้วก็เสียชีวิตนะครับเนื่องจาก ท้องแตกนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการประชุมเพลิง ปลากัดจีน กันแล้วนะครับ ในพระคุณเจ้าก็สวดมาติกา ส่งดวงวิญญาณ ให้กับปลากัดจีน ขึ้นสู่สวงสวรรค์ ซึ่งไปกับควัน บนปล่องเมรุ ซึ่งลอยขึ้นบนท้องฟ้า แล้วก็ขอให้สัตว์ทุกตัวนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดี และไปสู่สุคติ แล้วก็มาเกิดใหม่ นะครับ สำหรับใน คืนนี้นะครับในการจัดงานศพ การประชุมเพลิงให้กับปลากัดจีนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ นี่ก็คือบริเวณ เมรุเผาศพ นี้เราก็เผาในช่วงของกลางคืน เป็นคลิปที่3นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้า ของเมรุจำลองนะครับ สำหรับ ในคลิปวันนี้นะครับก็ เสร็จพิธี เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในการ จัดงานศพให้กับสัตว์นะครับจะเป็นสัตว์ชนิดไหน ตัวอะไร ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ